สวัสดีมากมายแต่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม Man in hood กับเกม Stardew Valley ครับผม ครับก็เหมือนเดิมครับดูทีวีก่อน พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส ดวงวันนี้เอ่อดวงปกตินะ แล้วก็ Light of the Land นะมีทิปอะไรให้บอกบอกมาหน่อยสิ Snowberry Season อ๋อช่วงนี้มีเบอร์รี่ออกแล้วครับ ตามพุ่มไม้นะเออเดี๋ยวเราก็ลองไปดูก่อน จดหมายใครว่า เออเขาบอกว่าอะไรวะ แกนนี่อ๋อคุณยายนะครับคุณยายที่อยู่อยู่ไอ้ที่เป็นอ่าเมียลุง เมียตาจอร์ดเนี่ยเขาบอกว่า ให้ดูแลสวนดีๆนะเพราะว่าพอพืช ข้ามฤดูแล้วเนี่ยมันก็พืชฤดูใบไม้ผลินี่ก็จะตายนะ ก็คือก็คือพูดง่ายๆก็คือ พืชแต่ละชนิดมันก็จะอยู่ได้แค่ฤดูฤดูเดียวนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมต้องดูแลต้นพืชของเราก่อน โบรดน้ำ อ่ะมี light shot เออเดี๋ยวผมก็ต้องปลูกแล้วนะ มีสองอันก็ปลูกสองเลย จืดจืดเอ๊ะ อ๋อหรือว่าถ้าเกิดเราปลูกใกล้น้ำเราไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะไม่ต้อง ไม่ต้องรดนะเออผมก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ย อ่าเสร็จแล้ว ต้องไปเติมน้ำให้มูมูก่อนนะครับ เออผมก็รู้สึกเออจริงด้วยผมลืมยังไม่ได้ปลูกไอ้นี่เลยครับไอ้ ถั่วเขียวนะเดี๋ยวต้องไปซื้อเมล็ดมาก่อน เอในนี้ไม่มีอะไรเนาะเออ วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษนะงั้นเดี๋ยวผมก็ลองไปซื้อไอ้เมล็ด ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เมล็ดถั่วเขียวนะครับ เออใช่ช่วงนี้มีเบอร์รี่นะแต่ไม่รู้มีอ่ะนี่ไง ได้เบอร์รี่แล้ว เก็บไว้กินได้นะครับ งั้นวันนี้ก็เก็บเบอร์รี่ด้วยแล้วกันไว้เป็นเสบียงนะครับจะได้ออกไปใช้ประชนภัยได้ อันนี้ต้นหอมใหญ่เก็บไว้กินได้ เดี๋ยวเผื่อจะลงเหมืองนะเพราะวันนี้ดวงดวงไม่แย่นะ อ่ะก็เดี๋ยวผมขอเก็บเบอร์รี่ให้ทั่วก่อน เผื่อไว้ลงเหมืองนะครับเก็บไว้เป็นเสบียงนั่นแหละ อ่าวันนี้ลุงทัว จื๊บ อ่ะงั้นกินเอ ต้นหอมใหญ่ซะเลย อ่าหวัดดีลุงลูวิส มาทำอะไรครับ อ๋อหรือมามาเยี่ยมบ้านไอ้นี่นะเอ บ้านช่างไม้ อ่ามี เบอร์รี่โตเต็มที่หลายที่เลยครับ ถ้าจะเก็บได้ทุกวันนะ แต่แปดอันและ ตรงไหนมีเบอร์รี่เก็บให้หมด เออใช่ต้องไปซื้อเม็ดถั่วเขียวด้วยนะครับ ซื้อได้เท่าไหร่วะหกสิบ ต้องปลูกเท่าไหร่วะที่เป็นรูปเป็นร่างน่าเอ่อหกนะ โอเคหกต้นก็พอละ เพราะว่ามันเป็นพืชที่อะไรวะมันต้องมันตั้งแล้วมันตันนะมันไม่มันเดินข้ามไม่ได้ เอ๊ะ อ่ะอ่า <laughs> เกือบค้นขยะให้น้องเพนนีเห็นซะแล้ว อ่าแต่ก่อนจะปลูกนะเดี๋ยวผมขอเดินวนให้รอบก่อน มามาดูว่ามีเบอร์รี่แถวไหนบ้าง จะได้เก็บให้หมดเลย เออใช่เรามี Angel Seed นี่ว่ะ Angel Seed นะครับก็เอามาเอามาบริจาคนั่นแหละ เฮ้ย ใช้ได้เลยเหรอ อ๋อได้สูตรทำ Angel Seed ด้วย มันยังโตได้อีกเหรอ <laughs> มันปลูกได้ไงครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ น่าจะปลูกได้ทุกฤดูนะ พืชนี้มันมีประโยชน์ยังไงน่าจะ ขายได้ราคาดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็จะปลูกไว้ก็แล้วกัน จึ๊บเฮ้ยหนังสืออะไร Lost Book อ๋อต้องไปอ่านที่ library นะ เออบ้านเฮลี่มีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อย อ่าหวัดดีเอมิลี่ <laughs> เอมิลี่บอกว่านะครับฉันเคยบอกไปแล้วนะว่าเฮลี่กับฉันเป็นพี่น้องกันแปลกไหมล่ะ เออก็น่าจะแปลกนะเพราะว่าทั้งคู่นี่ดูหน้าตาไม่เหมือนกันเลยทรงผมสีผมก็ไม่เหมือนกันด้วย เป็นพี่น้องที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ้าวเก็บเบอร์รี่ อ่าแล้วมาลุยป่านี้ด้วยแล้วก็เก็บเบอร์รี่นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากน่าจะเก็บเบอร์รี่แล้วก็ปลูกถั่วนะ เดี๋ยวขอเก็บเบอร์รี่ไว้เป็นเสบียงไว้ลงเหมืองก่อนอ้าวเฮลี่มาทำอะไรเนี่ย ออกมาถ่ายรูปนะครับ เอ่อ หมดถ่ายรูปก็ไม่สนใจเราเลย น้องเจด หนูเจด เราไม่ใช่สายโลลินะ <laughs> ดูสิแถวนี้มีอะไรให้เก็บอีกหรือเปล่าอ๋อนี่ไงโอ้เต็มเลย ไหนๆก็มาแล้วเก็บให้หมดนะ มันจะขึ้นทุกวันหรือเปล่าหรือขึ้นวันเว้นวัน ดอกเลดิเลอัน ตรงไหนมีเก็บให้หมด มาทีเดียวจะได้คุ้ม โอ้เต็มเลยตรงเนี้ย ไอ้ต้นอะไรวะ หัวไชเท้ามา อ๋อลงไม่ได้เฮ้ย เก็บเบอรี่ อ้าว ตันซะงั้น ตัดทิ้งซะเลย หัวไชเท้ามา แล้วก็เก็บเบอร์รี่ ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้มีเต็มเลย อ่านี่ไงร้านขายหมวกครับก็ต้องใช้ตังค์ซื้อนะแต่ตอนนี้ตังค์เรามีแค่สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวขอเก็บเบอร์รี่ไว้เผื่อพรุ่งนี้นะเพราะพรุ่งนี้เผื่อผมเผื่อจะลงเหมืองเพราะว่า มันต้องใช้แรงเยอะนะครับมันก็ต้องหาเสบียงไว้ลง ไว้ฟื้นพลังเหนื่อยด้วย อุ้ยต้นหอมต้นหอมโตโตเต็มเลยครับ ก็ดีเลยจะได้เก็บไว้กิน ขึ้นมาเก้าต้นนะ แล้วก็เบอร์รี่โอ้เบอร์รี่บานเลย ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วสามสิบห้า หาสามสิบห้าลูกแล้วนะ หมดจากอ้อยยังมีอีก หรือบางทีมันเก็บแล้วมันออกสองอันหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ น่าจะอันเดียวนะ นอกจากจะมี skill พิเศษถึงจะเก็บแล้วได้สองอัน ซึ่ง skill skill ยังเรายังไม่ถึงนะครับ กลับมาแล้วจ้า ออกด้านหลังนะ โอ้ เอาลก อะไรวะ มองไม่เห็นเว้ย อ่ะ เป็นอ่ะมันคืออะไร อ่ะ ขุดผ่านหินไปก็ได้อ่ะ ผมไม่ได้เอาขวานมานะ อ้าว มูมูอย่าขวางทางจ้า อย่าขวางทางพ่อ โอเค อ่ะ ถ้าเป็นไอ ก็ต้องทำเป็นรูปสามคูณสามนะ เอ้ยไม่สามคูณสามแต่เว้น เว้นช่องริมกลางไว้ด้วย ไอ้ปลูกถั่ว เพราะว่าถั่วมันเราวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนกับพืชอื่น เออ แล้วก็ปลูก Ancient Seed ไว้ด้วยดีกว่า ไว้ตรงไหนดี อ่า ไว้หัวมุมนี่แหละอ่ะ เอาโอ้ยกดผิดที่ เอาขุดไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องมาทางนี้นะ อ่า ชึบ แล้วก็รดน้ำ อันไหนขายได้ลงหม้อ เอ้ย ลงให้หมด อ่ะ ขายนี่ด้วย อ่ะ หัวไชเท้ามา เออ เฮ้ย หอมใหญ่ทอง อ่ะ ขายไปก็เลยก็แล้วกัน ที่เหลือเก็บไว้กินนะ อ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อน เนี่ยครับ มันก็ใส่เปลี่ยนเสื้อได้นะ แต่ไม่รู้ต้องมีมีเสื้อผ้าเปลี่ยนยังไง อ่ะ แต่ช่างเถอะ งั้นนี้นอนก่อนละ ราตรีสวัสดิ์ ได้สองร้อยเก้าสิบหกบาท วันที่สิบหก มีอะไรไหม เอ๊ะ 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 อากาศพรุ่งนี้เป็นไง พรุ่งนี้ฝนตก อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว กด <laughs> จะไปกดพรม ดวงวันนี้ ดวงวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แย่มากนะ โอ้ จดหมาย อ๋อ บอกว่ามีปุ๋ยขายแล้วนะครับ มีปุ๋ยขายใน ในร้านโชห่วย อ่า ต่อมาก็รดน้ำ เออ หัวไชเท้าโตแล้วนี่นา นะผมก็ต้องปลูกหัวไชเท้าเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำปุ๋ยด้วย เพราะว่าจะได้ หัวไชเท้าแบบ แบบดาว ดาวทอง หัวไชเท้าดาวทอง เดี๋ยวเราก็ต้องเอา ต้องไปใช้นะครับ เก็บให้ครบห้าอัน ตอนนี้ผมมีแค่อันเดียว โอ้ได้อันธรรมดาหมดเลยเฮ้ย อ้อมี มีดาวดาวเงินอยู่อันสามอันนะ อ่ารดน้ำต่อ อ่าเสร็จแล้วต่อไปก็รดน้ำให้น้องมูมู อ่าลูบหัวหน่อย เอผมมีแร่เท่าไหร่นะเดี๋ยว หกสิบสี่เหรออ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอสร้างไอ เตาหลอมให้ได้หลายๆอันหน่อย จึ๊บจึ๊บอ่ะสามอันรวมเป็นห้าเออจะได้หลอมทีได้ห้าอันเลย อ่า มีเตาหลอมห้าอันแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ขาเออเอานี่ไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปไอ้นี่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอกินของก่อน แล้วก็จะไปซื้อหัวไชเท้ามามาเม็ดหัวไชเท้ามาปลูกเพิ่มนะครับ โอ้มีเบอร์รี่ออกอีกแล้วก็เก็บทุกวันแหละครับ ไว้เป็นเสบียงให้กินได้ โอ้ยดอกนี้เอาไว้ขายนะ ก็โอดเอาไว้ขายในร้านเลยก็ได้เพราะว่ามันรับซื้อนะครับไอ้ร้านโชห่วย อ่าตรงนี้ก็มี โอ้สี่สิบกว่าอันแล้วเฮ้ย ตอนนี้มีสี่สิบแปดลูกแล้วครับโอ้อิ่มเลยทีนี้ นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไป กลับไปปลูกนะครับและคราวนี้ต้องโรยปุ๋ยด้วยมันจะได้โอกาสได้ ได้หัวไชเท้าแบบดาวทองเยอะหน่อย อุ้ยมี quest อะไรขึ้นมา อยากได้อะไรวะไอ้ ลีดอ๋อไอ้ ไอ้หอมใหญ่นะหอมต้นหอมใหญ่ ท่านพ่อมดอยากได้ต้นหอมใหญ่นะอ่ะรับไว้สักหน่อยแต่ไม่รู้จะได้ป่ะนะ แต่รับไว้ก่อน เฮ้ยเกิดอีเวนต์อะไรขึ้นเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ อะไรวะผมอ่านจับ <laughs> ผมอ่านชื่อไอ้เจ้าของร้านโชห่วยไม่ออกอ่ะ <laughs> พีเรดเหรอเออเดี๋ยวผมค่อยอ่านทีหลังนะ ต้องการอะไรช่วยไหม อ่ะใครมาเนี่ย มอริสอะแฮม อ๋อไอ้ร้านโจจ้านี่เอง มาทำอะไรวะ มาทางนี้พวกคูปอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร้านในร้านโจจ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วๆมีใครจะเอาไหม เออฉันสู้ราคาอย่างนี้ไม่ได้หรอก อย่างนี้ขายก็แพ้สิเนี่ย มันคงจะยากสินะที่จะที่ <laughs> มันคงรู้สึกไม่ดีสินะที่ต้องเสียลูกค้าไปน่ะ เออไอ้นี่ชั่วร้ายจริงๆ พยายามจะซื้อลูกค้าออกไปให้หมดนะครับก็จะทำเหมือนจะทำให้อยากให้ร้านไอ้ ร้านของเจ้าของร้านเนี่ยเจ๊งเพราะว่าซื้อกิจการไว้ซื้อกิจการไว้นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับอะไรวะ เหมือนกับโลกความจริงอ่ะที่พวกไอ้ พวกเจ้าสัวอะไรเงี้ยเจ้าสัวกิจการใหญ่ๆนะครับในประเทศที่ หวังจะอะไรนะ เป็นเจ้าของธุรกิจคนเดียวครับแล้วก็ไม่ยอมให้ร้านเล็กๆมีโอกาสได้เติบโตได้ อ่ะซื้อเท่าไหร่นะสิบแปดอัน จะแวบเอ๊ะมีต้นอะไรเพิ่มไหมเอ้ยสูตรอะไรวะ สูตรหญ้าเหรอหญ้าทำอะไรวะเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังนะครับ ก็มีต้นหอมอ๋อของที่เราเคยขายไว้นะครับก็มี โอเคกลับดีกว่า อ่ามาแล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องทำปุ๋ยก่อนปุ๋ยต้องใช้ยางไม้นะ ทั้งหมดสิบแปดอัน ไอ้สิบแปดหรือสิบแปดเออสิบแปด โรยปุ๋ยก่อน อ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็ผมก็จะลงเหมืองต่อเลยนะครับ พลังงานแทบจะไม่เสียเลยตอนนี้ ตอนนี้ของก็ยังเงินก็ยังขาดเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ใช้เยอะ ซื้อเมล็ดซื้ออะไร เดี๋ยวพอให้เงินเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดของนะครับ เราเก็บแร่ทองแดงไว้ด้วยว่าต้องใช้เฮ้ยต้นหอมนี่ไง เออเอาไปให้เลยดีไหม เฮ้ยโอ้มีไอ้ต้นนี้อีกงั้นกินซะเลย ตอนนี้เพิ่งที่เออไปทันอยู่แล้ว งั้นเอาไอ้ต้นหอมใหญ่ไปให้ท่านพ่อมดก่อน อ่าถึงแล้ว แล้วก็เอานี่เออ นี่ครับของที่สั่งได้แล้ว ได้ร้อยแปดสิบบาท แล้วก็อ่าแล้วก็ไปทำเหมืองต่อเลยนะครับ อ่ามาถึงแล้วเหมือง อ่าพอดีระหว่างทางนะครับผมก็เก็บเบอร์รี่ไปด้วยตอนนี้ได้หกสิบสองอันแล้ว โอ้กินอิ่มเลยทีนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเสบียงเลยนะครับตอนนี้ อุ้ยมือตื้อตื้อ มือตื้อตื้อทำไมมันมือตื้อตื้อ อุ้ยโอ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรตัวอะไร ฟันไปก่อนฟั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 น ซอมบี้เหรอหรือว่าอะไร โอ้อ๋อ drop ไอ้นี่ด้วย drop ถ่านหินนะครับอุ้ย มีค้างคาวอยู่ตรงไหนวะ มองไม่เห็น โอ้ยมองไม่เห็น อ่ะเห็นแล้วตาเขียวๆ อยู่ไหนวะ น้อยแน่เจ้าค้างคาวอุ้ยอ้าวเจอหลุมแล้ว แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการไอ้แร่เยอะๆ โอ้แต่แมปนี้มันน่ากลัวจังเพราะว่ามันมืดนะครับมองไม่เห็นจริงๆเลยเนี่ย เพราะงั้นลงดีกว่า อ๋อค่อยสว่างหน่อย อุ๊ยอุ๊ยไอตัวประหลาดนี่อีกแล้ว มันคือตัวอะไรครับเนี่ย ตัวมืดๆคล้ายๆซอมบี้ถ่าน ฟันไปเรื่อยๆอืม อุ๊ย มองไม่เห็นฟันไปก่อนฟันไปก่อน มองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงอยู่ อุ๊ย มองไม่เห็นมองไม่เห็นแต่ฟันไว้ก่อน โอ้ได้แร่ควอตซ์เอ้ยมีแร่เหล็กด้วย โอ้แต่ได้อันเดียวนะ ต้องได้ห้าอันถึงจะหลอมเป็นแท่งได้ อุ๊ย มันตามอยู่ข้างหลัง เอ้ยเอ้ย เอ้ยตัวนี้มาตัวอะไรฮะ ชอบมาดักโจมตีเราอยู่เรื่อยเลย ตอนนี้สาเท่าไหร่แล้วเอ้ยสามทุ่มแล้วเหรอ โอ้มาเอ้ยดัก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  อืมฆ่ามันให้หมด เอ่อตรงนี้เป็นพื้นเหรอ เอ้ยค้างคาว อุ้ยได้แหละจีโอด จีโอดแบบใหม่นะครับ อ่ะ เข้ามาเข้ามาอุ้ยอุ้ยมองไม่เห็น โอ้สองตัวสองตัวค้างคาวสองตัวนะครับ อุ้ยโอ้มองไม่เห็นเลยอ่ะมันมืดนะครับด่านนี้ อุ้ย คัมภีร์ คัมภีร์ไอ้นี่ครับคัมภีร์คนแคะ เบอร์หนึ่งนะครับต้องเอาไปให้เออะไรวะ เอาไปบริจาคให้กันเตอร์นะ อุ้ย มองไม่เห็นครับเดี๋ยวขอตั้งไฟก่อน เจ้าตัวดำ ซอมบี้ดำฆ่ามันให้หมด โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยอ้าว อ๋อตรงนี้มีกระไดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอเก็บแร่ก่อน โอ้สามตัวเอ้ยสองตัวมาทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ อ่ะลงปุ๊บ เหลืออีกสสสองชั้นนะ ถึงจะอุ้ย เวลาหมดก่อนเฮ้ย อ่าไม่เป็นไร งั้นผมขอกลับก่อนก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับช้าไปแล้วมันจะไม่ดีนะครับ โอ้ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน โอ้มีแร่เหล็ก เอ่อ จีโอดเก็บไว้ก่อน เอ่อ คัมภีร์นะ โอ้ พลังชีวิตก็ลดไปครึ่งหนึ่ง โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ จึง skill ขวานเพิ่มเนเป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็ใช้มี trapper หรือไอ้เครื่องนี้ครับ เครื่อง เครื่องเอาของเหลวจากต้นไม้ครับ ก็เอาเอาไว้แปะต้นไม้แล้วก็จะได้ของเหลวจากต้นไม้มา เอาละครับ เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ เจ้านาย